สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม ผมบ่าววัฒน์ครับ มื้อนี้ได้เสือร้องไห้มาครับพี่น้อง หัวเสียดขัวเสือกินแซ่บๆครับ เบิ่งเลยครับผม ได้มันแข็งมานำครับ ผมก็เลยจัดมาครึ่งโลครับโดนๆได้กินเทื่อนึง ก่อนอื่นผมก็สิบวงสรวงเขียงซะก่อนครับ ต้องบวงสรวงซะก่อนครับ มันจังบ่คาว สายเนื้อคงรู้กันดีครับผม อันดับแรกครับผมก็สิเอาเนื้อเสือมาซอยกันครับ ซอยให้เป็นชิ้นๆครับ ไผมักชิ้นใหญ่ๆก็จัดได้เลย ส่วนผมก็สิเอาพอดีคำจักหน่อยครับ มานี้เราก็มาซอยต้นหอมครับ ต้นหอมผักชีครับ เตรียมไว้ใส่ลาบของเราง่ายๆครับ basic basic ครับ แบบเฮ็ดลาบธรรมดา มานี้เราก็มาตั้งเตาครับ ใส่น้ำลงไป ถ้าปกติแล้วเขาใส่เพียแหละครับ แต่ผมบ่มักกินมัน ผมก็เลยบ่ใส่ครับ มานี้พอแต่น้ำเดือดแล้วเราก็เหยาะน้ำปลาใส่น้ำครับ น้ำปลามันสิให้กลิ่นหอมครับผม เราก็รวนไปเรื่อยๆครับ พอให้เนื้อมันเหิมก็พอ หรือผู้ใดสิเฮ็ดให้มันสุกเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเนื้อเสือนี่ถ้ามันสุกหลายมันสิหยาบครับ อันนี้เราก็รอให้หม้อเย็นลงจักหน่อยครับ เราก็ทำการปรุงเลย ผมก็สิใส่ดีลงไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่ถ้าคั่วใหม่ๆแฮ่งหอมครับ บัดนี้เขาทำการมนุษย์ครับ คนให้มันเข้ากันครับ บัดนี้ก็ชิมเบิ่งรสชาติครับผม ปรุงตามที่เรามักเลยครับ ผมก็สิเติมน้ำปลาเติมดีลงไปครับ พอแต่ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็ใส่ผักเลยครับผม แล้วก็คนครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟได้เลย ผู้ใดยังบ่เคยลองครับ ลองเฮ็ดเบิ่งได้เลยครับ รับรองว่าแซ่บอีหลีครับ